สวัสดีครับ ผมนายธาราแก้วเบี่ยง เลขที่ 28 ม.6/13 งานครั้งที่ 1 เรื่อง องค์ประกอบและโครงสร้างลักษณะของประชากร ประชากรหมายถึงการศึกษา ประชากรในถิ่นต่างๆ โดยพิจารณาถึงสภาพภูมิศาสตร์ที่เกี่ยวข้องหรือมีผลต่อความเป็นอยู่ของประชากรนั้นๆ ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถาน พ.ศ. 2542 ให้ความหมายของประชากรว่า หมู่พลเมือง หมู่คน องค์ประกอบประชากร อายุ เป็นคุณลักษณะที่หนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลาของการมีชีวิตอยู่ หรือตามวัยของอายุประชากร โดยปกติจะแบ่งประชากรออกเป็นกลุ่มๆ ตามหมวดอายุ ซึ่งหากพิจารณาอย่างกว้างๆ จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม คือ ประชากรเด็กอายุ 0 ถึง 14 ปี ประชากรแรงงานอายุ 15 ถึง 59 ปี หรือบางประเทศ 15 ถึง 64 ปี และวัยชรา 60 ปีขึ้นไป บางประเทศ 65 ขึ้นไป 2 เพศ ประชากรประกอบด้วย 2 เพศ คือ เพศหญิงและเพศชาย สัดส่วนสมดุลกัน ซึ่งจะกำหนดทำให้เป็นอย่างนั้นก็ย่อมทำได้ยาก เนื่องจากบางประเทศจะมีค่านิยม ขนบธรรมเนียมในการมีบุตรที่แตกต่างกัน นอกจากนี้ยังมีการย้ายเข้าย้ายออกจากพื้นที่นั้นๆ และการเกิดภาวะสงคราม จึงทำให้เกิดสัดส่วนระหว่างเพศแตกต่างกัน ทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับเพศเกิดการคลาดเคลื่อน องค์ประกอบด้านเพศมีผลโดยตรง ต่อการเกิดอัตราการตายและอัตราการสมรส นอกจากนั้น ความไม่สมดุลระหว่างเพศยังมีส่วนกระทบต่อการประกอบอาชีพบางอย่าง รายได้ การศึกษา ปัญหาทางสังคม และปัญหาอาชญากรรม โดยทั่วไปแล้วสัดส่วนเพศชายต่อเพศหญิงมีความแตกต่างกันตามวัย เช่น เด็กแรกเกิดจะพบว่าเพศชายมากกว่าเพศหญิง เมื่อถึงวัยกลางคนทั้งสองเพศจะมีสัดส่วนเท่ากัน และในวัยชราเพศหญิงจะมีมากกว่าเพศชาย การวัดองค์ประกอบทางเพศมักจะใช้อัตราส่วนเพศ ซึ่งเป็นจำนวนประชากรเพศชายต่อประชากรเพศหญิง 100 คนในพื้นที่หนึ่ง คำนวณจากสูตรดังนี้ อัตราส่วนเพศเท่ากับ number of male ส่วน number of female คูณ 100 3 สถานภาพสมรส สถานภาพหมายถึงลักษณะการครองเรือน จำแนกได้ 5 ประเภทได้แก่ โสด มี โสดสมรส ม่าย หย่า และแยกกันอยู่ สถานภาพสมรสของประชากรทำให้ทราบแนวโน้มของการอยู่อาศัย อาชีพ และรายได้ของเรือน ลักษณะความแตกต่างด้านขนบธรรมเนียมประเพณี ความเชื่อทางศาสนาและมีศาสนาย่อมมีผลต่อสภาพสมรส และมีผลโดยตรงต่ออัตราการเกิดหรือการเพิ่มประชากร 4. การศึกษาระดับการศึกษาของประชากรแสดงถึงฐานะของสังคมเศรษฐกิจของสังคมนั้น ทำให้การศึกษาแก่ประชากรจำเป็นอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศ การศึกษาเกี่ยวกับองค์ประกอบด้านการศึกษาจะช่วยให้ประชากรมีคุณภาพที่ดี การทราบถึงสัดส่วนของผู้ที่อยู่ในวัยให้สามารถวางแผนเพื่อให้การศึกษาแต่ประชากรในวัยเรียน 5. เศรษฐกิจ องค์ประกอบด้านนี้เศรษฐกิจของประชากรได้แก่ อาชีพรายได้แรงงาน การมีงานทำ ซึ่งเป็นสัดส่วนสำคัญของการพัฒนาประเทศอย่างมาก เพราะประชากรที่มีความชำนาญในการประกอบอาชีพ มีทักษะการทำงาน จะมีค่าตอบแทนค่าจ้าง